ไหน สวัสดีครับชาวนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกันเหมือนเดิมนะครับ ที่บ่อตกปลาบ้านโพฟิชชิ่งนะครับ ซึ่งจุดนี้อยู่ที่ปักธงชัยนะครับ ก็ เป็นการเปิดซิงนะครับ ราคาค่าคันอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็ เหมือนเดิมครับตามคอนเซ็ปต์นะครับ ผมจะทำคลิปสั้นๆนะครับ ก็ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ก็สำหรับของปัญหารอบที่แล้วที่ผม ได้เกริ่นๆไว้คือผมมีปัญหาเรื่องสับแล้วหลุดนะครับ วันนี้มาดูกันว่าผมจะแก้ปัญหา ปัญหาสับแล้วหลุดได้ไหมนะครับ ก็ ก่อนมาตามมาเยี่ยมมาชมผมนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี หรือ เพื่อนๆนักตกปลาท่านใหม่ที่ลงเข้ามาดูคลิปผมนะครับ ก็ฝากกด Subscribe และก็กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ก็ตามมาลุ้นกันเลยครับ เหลืออยู่ประมาณ สามนาทีครับมาลุ้นน้ำเดือดกันนะครับ
เลยมันเลย แต่คนปักเขายังไป อ้าวเยี่ยมครับหนึ่งสองสามครับ
เอาเริ่มครับ
ที่นี่แม่นะลูกมัน
ไปครับผมไปครับ
ตัวตัวแรกนึก
ตัวแรกครับ
โอ้ตัวแรกครับ มาแล้ว
ไปครับผมไปครับ ไหน
เล่นเลยครับเล่นเลยครับระวัง
ผมครับ แต้มที่สองครับ ครับผมครับ พอยังถูก พอจะพออยู่ไหน ตัวทีตัวที ครับสรุปผลวันนี้นะครับ ที่มาตกที่บ่อโพธิ์ฟิชชิ่งนะครับ ก็ รอบเช้านะครับ จากเจ็ดโมงถึงแปดโมง ได้สามตัวนะครับ หลังจากนั้นก็ จากสองโมงถึงตอนนี้เป็นสี่โมงเย็นนะครับ ปลาไม่แดกเลยครับปลาไม่แดกเลย กินแห้วเกือบจะกินแห้วนะครับดีมีแต้ม แต้มตั้งแต่สองโมงเช้านะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมจะทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับคลิปสั้นๆเดี๋ยวจะ ตัดต่อให้ดูสั้นเพื่อจะได้ดูจบง่ายๆนะครับ ก็สำหรับคลิปที่ผมจะทำขึ้นนะครับเพื่อนๆหรือแฟนคลับผมนะครับ หรือ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาดูคลิปที่ผมจะทำขึ้นนะครับ ที่หลงเข้ามานะครับ ก็ฝากกด ไลค์กด subscribe หรือกดติดตามช่องผมเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ ผลงานปลาสามตัวจากเจ็ดโมงถึงสองโมงนะครับ มาดูกันนะครับ <coughs> ไม่ใช่หลุดหมดแล้วเลยเนี่ย <laughs>